สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็มีบอนสีมาแบ่งกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นบอนสีราคาเบาๆนะคะ ก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ จะเป็นไซส์อยู่ในกระถางไซส์สี่นิ้วนะ แต่ว่าก็จะมีขนาดไซส์ต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ก็คือตามสายพันธุ์เลยนะคะวันนี้มีมาให้เลือกเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนเก่า บอนใหม่หรือว่าเป็นบอนที่ทุก เอ่อ บางคนอาจจะตามหาอยู่นะคะ ลองมาดูกันนะคะว่ามีตัวไหนที่ลูกค้าชื่นชอบบ้างนะคะ วันนี้ก็จะเป็นราคาเดียวเลยนะคะ ทุกกระถางนะคะ อยู่ที่กระถางละ ห้าสิบ บาทนะคะ จะเป็น หก กระถางส่งฟรีนะคะ วันนี้จะเป็น หก กระถางส่งฟรีนะคะ กระถางละ ห้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็มีจำนวนจำกัดนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันที่กระถางนี้นะคะ ใบกลมๆสี สีสวยแบบนี้เลยนะคะ กระถางนี้นะคะมีชื่อว่าเมืองใหม่ค่ะ วันนี้ก็มีมาแบ่งแค่หนึ่งกระถางเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นชุดจัดให้นะคะ ชุดจัดให้ก็คือในเซตนี้นะคะ จะมีแค่ อ่า ไม่ถึง ห้าสิบ กระถางนะคะ ที่เราจะมาทำคลิปให้ดูวันนี้นะ นะคะ ก็คือ หก กระถางส่งฟรีนะ ก็คือรวมได้นะคะ ลูกค้ารับเป็นต้นไหนก็ไลน์มาคุยกันหรือไม่ก็โทรมาได้นะคะ เริ่มกันที่ต้นนี้นะคะ คือเมืองใหม่นะคะ นี่นะคะ ขนาดสีสันของเขานะคะ สวยมากๆเลย ต้นนี้คือเมืองใหม่นะคะ ขนาดต้นประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เมืองใหม่นะคะ ห้าสิบบาทค่ะ ต้นต่อไปนะ ต้นต่อไปเป็นเงินแสนค่ะ นี่นะคะ ใบเงาๆนะคะ กับสีชมพูแบบนี้นะคะ ต้นนี้คือเงินแสนนะคะ นี่นะคะ ใบดกมากๆเลยนะคะ เงินแสนต้นนี้ถือว่าฟอร์มสวยมากๆเลย ตัวนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ นี่เงินแสน กระถางสี่นิ้ว ฟอร์มหกเจ็ดใบอย่างนี้เลยนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ ต้นต่อไปจะเป็นเก้าทับนะคะ นี่เก้าทับ นี่นะคะ ไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้ว นี่นะคะ เก้าทับนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นเดือนเมษานะคะ ใบค่อนข้างหนานะคะสำหรับเดือนเมษา เขาจะมีเม็ดแดงเม็ดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เดือนเมษา ฟอร์มสวยมากนะคะ แล้วก็ใบค่อนข้างแข็ง ตัวนี้เลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ แล้วก็สวยมากๆเลย บอนบอนสีที่เรานำมาให้ดูวันนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปเปลี่ยนกระถางเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะ เพราะว่าทุกต้นในคลิปนี้นะคะ แข็งแรงแล้วทุกต้นเลยนะคะ นี่นะคะ เดือนเมษานะ ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะคะ ใส่กระถางสิบได้นะ ดูนะคะ ไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว รับไปก็เปลี่ยนกระถางเลี้ยงนอกตู้ได้สบายๆเลยนะคะ นี่นะคะ อีกหนึ่งกระถางนะ เป็นฟอร์มห้าใบนะคะ เป็นฟอร์มสี่ห้าใบนะคะ สวยๆเลยค่ะ มาดูตัวต่อไปกันนะคะ ตัวต่อไปเป็นพระโมคคัลลานะ เป็นบอนกาบนะคะ บอนกาบมีแข้ง พื้นใบสีเขียว ตัวนี้จะเป็นกระดูกเขียวนะคะ ตอนเด็กๆเขาจะสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาจะเริ่มกัดแดง เห็นไหมคะ จะกัดแดงค่อนข้างเต็มใบ แล้วก็เป็นกระดูกสีเขียวนะคะ เรียกว่าสวยมากๆเลยสำหรับพระโมคคัลลานะนะคะ วันนี้ก็ไซส์ค่อนข้างโตเลยนะ ตัวนี้นำไปเปลี่ยนกระถางแปดกระถางเก้านะคะ แล้วก็เลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ ก็คือทุกต้นในวันนี้แข็งแรงมากๆค่ะ ไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยนะ นี่ต้นนี้สีมาแล้วนะคะ วันนี้ก็มีมาแบ่งกันสองกระถางฟอร์มสวยๆเลยนะคะ พระโมคคัลลานะค่ะ เป็นบอนเก่านะคะ พระโมคคัลลานะค่ะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้เป็นขุมทองนะคะ ขุมทอง พื้นใบเขาจะเป็นสีชมพูกัดเม็ดแดงนะคะ ตอนนี้สีเริ่มมาแล้วนะ เกือบจะเต็มฟอร์มกันแล้วนะคะ รับไปก็ขอแนะนำให้เปลี่ยนกระถางนะคะ เพราะว่าไซส์ค่อนข้างใหญ่แล้ว เกินที่จะอยู่ในกระถางสีแล้วนะคะ แต่ที่เรายังไม่เปลี่ยนกระถางเพราะว่าเราอยากเอามาแบ่งปันลูกค้าในราคาเบาๆนะคะ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนกระถางแล้วจะทำให้หนักค่าส่งมากๆเลย ก็ให้ลูกค้านำไปเปลี่ยนกระถางเองนะ เนี่ยไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เราก็แบ่งให้ที่ห้าสิบบาทนะคะ ขุมทองค่ะ ตัวนี้มีจำนวนอยู่นะคะ แต่ว่าจะเป็นไซส์ประมาณนี้เช่นเดียวกันนะสำหรับขุมทองนะคะ ตัวนี้โทรสอบถามได้นะคะ วันนี้มีมาให้ดูหนึ่งกระถางนะคะ ตัวนี้คือ ตัวนี้คือนางเสือดาวนะคะ นางเสือดาวก็เป็นบอนที่เลี้ยงนอกตู้ได้สวยมากๆ ตัวนี้ถ้าเราเลี้ยงนอกตู้นะ จะสวยแล้วก็แข็งแรงมากๆนะคะ นางเสือดาวก็ใบค่อนข้างดกนะ นี่นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ พื้นใบเขาจะเริ่มออกแดง ส่วนเม็ดสีแดงของเขานะคะ ที่กัดไปทั่วทั้งใบก็จะกัดเข้มกว่าเดิมค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ นางเสือดาวค่ะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปเป็นต้นนี้ เดี๋ยวนะคะ ต้นนี้คือนางวิชุดานะคะ นี่นะคะ กัดสีชมพูนะคะ นางวิชุดาค่ะ ไซส์ค่อนข้างโตเลยนะคะ เนี่ย ไซส์ประมาณนี้เลย อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ นางวิชุดาค่ะ นางวิชุดาเรามีจำนวนน้อยนะคะ มีแบ่งกระถางหนึ่งนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ใครยังไม่มีนางวิชุดานะคะ ต้นต่อไปนะคะ จะเป็นมหาโลหะนะคะ นี่เขาจะกัดสีชมพูกระดูกเขียวแบบนี้นะคะ เป็นสีชมพูพาสเทลค่ะ สวยมากๆเลยนะ นี่ค่ะ มหาโลหะนะคะ กระดูกแดงแป๊ด พื้นใบชมพู กระดูกเขียวนะคะ สวยมากๆค่ะ สะดือแดงแป๊ดเลยนะคะ ส่วนต้นต้นต่อไปก็จะเป็นงามวงวานนะคะ นี่งามวงวาน งามวงวานนะ ยิ่งแก่ยิ่งสวยเช่นกัน บอนสีนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ นี่ต้นนี้งามวงวานนะ เขาจะเป็นพื้นใบออกสีแดงเข้มๆนะคะ แล้วก็เม็ดแดงนะคะ กระจายไปทั่วทั้งใบ สวยมากๆเลยค่ะ งามวงวานนะ ถือเป็นบอนด่างเหมือนกันนะคะ นี่ เห็นไหมคะ น้ำตาล แล้วก็เป็นพื้นสีแบบจางๆด้วยนะคะ นี่เป็นแบบเหมือนบอนด่างนะคะ เป็นบอนด่าง ต่อไปเป็นพริกกับเกลือค่ะ นี่นะคะ ฟอร์มสวยๆเลย พริกกับเกลือนะคะ ต้นนี้ก็ฟอร์มใหญ่นะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ พริกกับเกลือนะคะ ต้นนี้ก็ห้าสิบบาทเช่นเดียวกัน ต้นต่อไปก็คือ ต้นนี้จะเป็นปลาบู่ทองนะคะ นี่ ปลาบู่ทองของเราสีสดมากๆนะคะ นี่นะคะ ฟอร์มก็สวยมากๆเลยสำหรับปลาบู่ทองนะ ไซส์นี้แข็งแรงมากๆนะคะ นำไปเปลี่ยนกระถางแปดนะ เลี้ยงยาวๆเลยนะคะ นี่ ฟอร์มใหญ่นะคะ แล้วก็ใบดกมากๆเลยด้วย ต้นต่อไปเป็นบอนกาบฉัตรชบานะคะ ต้นนี้ฉัตรชบานะคะ ก็คือจะกัดสีชมพูเรื่อยๆนะคะ จะกัดสีจะค่อยๆกัดสีชมพูเข้มเข้าเรื่อยๆนะคะ เป็นบอนกาบที่สวยมากๆเลยสำหรับฉัตรชบานะคะ วันนี้ก็เอามาแบ่งในราคาเบาๆห้าสิบบาทนะคะ ต้นนี้ฟอร์มสวยมากเลยนะ เป็นบอนกาบนะคะ ตัวนี้เลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงง่ายโตเร็วแล้วก็สีสวยค่ะ ต่อไปเป็น ต้นนี้เป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้เป็นองค์หญิงทอฝันนะคะ จะเป็นใบแดงๆเงาๆแบบนี้นะ แล้วใบค่อนข้างหนาด้วยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงป้ายเขียว ก็คือมีความป้ายๆด่างๆเขียวๆปนๆนะคะ ตัวนี้องค์หญิงทอฝันค่ะ ก็ไซส์ ค่อนข้างโตนะคะนี่ ไซส์สวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ นี่นะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ มีสองกระถางค่ะ ไม้เก่าๆที่สวนแล้วมีไม่ค่อยจำนวนมีไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะผ่าเปลี่ยนหน้าไม้ไปเรื่อยๆ ต้นไหนที่ขายกันเยอะแยะแล้วก็จะไม่ค่อยได้ผ่านะคะ ก็จะผ่าเป็นแม่พันธุ์ตัวใหม่เรื่อยๆนะคะ ต้นนี้เป็นศิลาเพชรนะคะ นี่ศิลาเพชร ศิลาเพชรมีแบ่งแค่ต้นเดียวนะคะ ก็ หมดแล้วนะคะสำหรับศิลาเพชรนะ ตัวนี้ก็ห้าสิบบาทค่ะ ต่อไปเป็นนางสุชาดานะคะ นางสุชาดานะ นี่นะคะ มีความป้ายชมพูแบบนี้แหละ สวยนะสำหรับนางสุชาดานะคะ นี่นะคะ ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นป้ายชมพูกระจายกระจายเนาะ นี่ต้นนี้มาเป็นปืดเลยนะคะ ถือว่าสวยมากๆเลย ทั้งสองต้นนี้มีหัวนะคะ ก็คือเป็นไม้ยืดที่อยู่ในกระถางสี่นะ แต่ว่าเป็นไม้หลายเดือนแล้วนะคะ คือเราไม่ได้เปลี่ยนกระถาง ถ้าลูกค้านำ อ่า รับไปก็เอาไปเปลี่ยนกระถางนะคะ เขาก็จะโตแล้วก็แตกกอดีกว่านี้นะ เพราะว่าอันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนกระถาง ไม่ได้ เพิ่มดินให้เขานะคะ ดินก็คือนานแล้วนะ ตัวนี้หลายเดือนแล้วนะคะ นางสุชาดาค่ะ ต่อไปต้นนี้เป็นสุโขทัยนะคะ สุโขทัยต้นนี้เริ่มกัดสีแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ต้นใหญ่มากๆนะคะ นี่ สุโขทัยกัดสี แล้วก็มีมาแบ่งกระถางหนึ่งนะคะ ต่อไปต้นนี้เป็นฟอร์มสวย เออ แดงมากๆเลยนะคะ แดงเงาแดง แดงเงาแดงสวยมากๆเลย แล้วก็ใบดกด้วย ต้นนี้นะคะคือเท้าลำไพนะคะ เท้าลำไพแดงค่ะ วันนี้ก็มีมาแบ่งกันสามกระถางนะคะ สำหรับเท้าลำไพแดง แดงลงก้าน แดงใบ แดงก้านแบบนี้เลยนะคะ มีสามกระถางค่ะ แดงไม่ยอมกันเลยนะคะ ห้าสิบบาทเช่นเดียวกันค่ะ ต้นต่อไปต้นนี้คือสีกาญจนาภิเษกนะคะ ต้นนี้คือสีกาญจนานะคะ สีกาญจนาก็เป็นบอนเก่านะ เริ่มกัดสีชมพูมาแล้วเห็นไหมคะ นี่นะ สีกาญจนาค่ะ แล้วก็เอามาแบ่งห้าสิบบาทเช่นเดียวกัน ต่อไปเป็น ต้นนี้เป็นสีบุรีรัมย์นะคะ สีบุรีรัมย์ นี่นะคะ แดงๆชมพูเลยนะคะ สวยมากๆ สีบุรีรัมย์นะคะ ฟอร์มนี้ถือว่าสวยมากๆเลยนะ สีบุรีรัมย์ค่ะ ต่อไปต้นนี้เป็นสีปราดนะคะ มีหน่อด้วยนะ ก็คือน่าจะขึ้นมาซ้อนกันนะคะ เป็นไม้ผ่าหัว แล้วก็น่าจะขึ้นมาสองหน่อนะ ตัวนี้เป็นสีปราดนะคะ จะเริ่มกัดพื้นชมพูมาทีหลังนะ แล้วก็กระดูกขาแบบนี้นะคะ แล้วก็เม็ดแดงๆกระจายไปทั่วทั้งใบนะคะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้เป็นจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เป็นบอนใบกลมนะ กระดูกชมพูค่ะ นี่นะคะ มีจุดเล็กๆกระจายไปทั่วทั้งใบนะคะ สวยมากๆเลยสำหรับจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เป็น ตับจังหวัดนะคะ ก็มีมาแบ่งสองต้นนะคะ ต่อไปต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นสาวาลินค่ะ สาวาลินนะคะ เขามีสีใบค่อนข้างแปลกนะคะ นี่ เป็นสีใบแบบนี้ตามธรรมชาติของเขาเลยนะคะ สาวาลินค่ะ ไม่ได้เขียวอือเขียวอะไรนะคะ เป็นเขียวแบบ เขียวแบบ อ่า ยังไงอะ เขียวออกจางๆนะคะ เนี่ยค่ะ มีมาแบ่งสองกระถางนะคะ สำหรับสาวาลินนะคะ เราก็แบ่งแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ใครที่เก็บสะสมไม้นะคะ ใครยังไม่มีตัวไหนก็โทรมาซื้อได้นะคะ ส่วนต้นนี้เป็น พรมณีนะคะ ต้นนี้เป็นพรมณีเนี่ยนะคะ เขามีความด่างๆ เห็นไหมคะ พรมณีนะ ห้าสิบบาทค่ะ ต้นสุดท้ายนะคะ ต้นนี้เป็น พญามัสสุลีนะคะ พญามัสสุลีของเราก็มีจำนวนนะคะ วันนี้ก็นำมาให้ดูหนึ่งต้นนะคะ อยู่ในกระสะกระถางสี่แล้วก็แบ่งแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ พญามัสสุลีค่ะ ใครสนใจนะคะ บอนสีต้นไหนนะ ก็สามารถโทรมาสอบถามแล้วก็มาคุยกับเราได้นะคะ เบอร์โทรที่เราขึ้นให้หน้าจอนะคะ สามารถแอดไลน์ได้ หรือว่า อ่าเรามี คิว อาร์ code ใส่ให้ด้วยนะคะ ก็คือสามารถสแกน คิว อาร์ code แอดไลน์เข้ามาคุยกันได้ค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็เรามีบอนมาแบ่งประมาณนี้นะ นี่นะคะ วันนี้ก็ขอเป็นราคาเบาๆเนาะ หลังจากที่เราทำคลิปบอนตัวแพงมาหลายคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาเป็นบอนเก่าบ้างนะคะ จะได้ไม่เบื่อกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรับบอนสีต้นไหนสามารถโทรมาสอบถามเราได้ค่ะ หรือว่าต้นไหนที่ไม่มีในคลิปนะคะ สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าจะเป็นคลิปก่อนๆก็ถามได้เช่นกันนะคะ ถ้ามีก็เราก็จะหาให้นะคะ โอเคค่ะ ส่วนของเราก็มีบอนสีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ลูกค้าสนใจบอนสีสายพันธุ์ไหนก็โทรมาคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะคะ